สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ช่อง Upgrade Auto and Tech นะครับ by Engineer ก็ EP นี้ก็ยาวนานรอนานมาตั้งแต่ EP ที่ 12 แล้วก็ EP ที่ 25 ครับ เรื่องอะไร เดี๋ยวดูเลย ฮ่าเรื่องเบรกรั่วครับ ก็ ครับ ของมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหายไหม แล้วก็เดี๋ยวมาดูสภาพลูกสูบเขา อันนี้ยางชุดซ่อมของล้อหลังที่เขาไม่ได้เปลี่ยนครับนี่ลูกสูบของล้อ หน้า ส่วนไอ้นี่นี่แหละ ลูกสูบในตำนาน ส่งมาจาก Japan ครับ Made in Japan เนี่ย น้องบอกว่ามีคนจะมาขโมยด้วย <laughs> ผมรอมาเป็นเดือน น้ำมันเบรกเยอะหน่อย เพราะว่าผมจะไล่ทิ้งเพราะจาก EP 25 ที่บอกว่ามันมี เหมือนฝุ่นอะไรไม่รู้เศษเต็มเลยในระบบนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเราก็จะยกรถขึ้น นะครับ ก็ เดี๋ยว ทริคแล้วกันครับ อันเนี้ย เรื่องถอดล้อ คือ ง่ายแหละครับ แต่ว่าอย่ามั่นใจในตัวเองครับ คือ อันเนี้ย ให้เช็คก่อนนะครับ อย่างเช่นเนี้ยเราดูว่าเราเช็คก่อนว่ามันไม่เข้าจริงๆ อันนี้มีน้องที่อู่นะครับ คือทำ นัทล้อ หัวเนี่ยหัวหวานไปเลยนะครับรูดไปเลยนะครับ เนี่ยเราต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ปืนลมว่ามันไม่ใช่จริงๆ อันเนี้ยเข้า จริงๆส่วนเห็นไหม22มันก็เข้าได้เนี่ย ปัญหาคือมั่นใจมากหยิบ 22ใส่ปืนลมยิงปุ๊บแล้วมันเข้าได้ไหมครับ แล้วมันก็ขัดได้นิดนึง แต่ว่าสุดท้ายก็คือทำให้รูดนี่แหละครับ ก็ระวังกันอันนี้ชัวร์ๆว่า21อันนี้อันที่1ครับ ทำงานเช็คก่อนนะครับ อย่าสร้างงานขึ้นมาเพิ่ม